สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้องครับ พาท่านผู้ชมครับมาสูดบรรยากาศตอนเช้าเนาะครับเนาะ ครับ พามาชมบรรยากาศข้าวเขียวครับ งามครับพี่น้องครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ แดดกำลังอ่อนๆ ครับผม ครับ พามาสูดบรรยากาศตอนเช้านำกันเนาะครับเนาะ ครับ พามาชมครับ นี่ครับผม สดชื่นครับพี่น้องครับ เนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าครับ จะต่อสายตรงสายด่วนนะครับเนาะ ครับ หาคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับผม ไปชมไปฟังแนวทางนำกันครับ ว่าชุดบนแนวทางของคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ เพิ่นจะเน้นจะให้หลักร้อย จะเด่นตัวใดนะครับพี่น้องครับ แนวทางของคุณปุ้ยบัวใหญ่งวดที่ผ่านมาครับ หลักร้อยครับ เพิ่นให้เด่น 6 รอง 1 ครับ มาตัวรองเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ และชุด 3 โตครับผมครับ 652 ครับ กะมาเลขท้าย 3 โตตรงๆ นะพี่น้องนะครับเนาะ 652 ครับ หมุนสองครั้งครับ เลขท้ายนะครับพี่น้องครับ เอาจังไปฟังไปชมนำกันเด้อครับผม ครับ บรรยากาศครับ ข้าวเขียวงามครับพี่น้อง หอมกลิ่นข้าวครับผม ครับ พามาชมบรรยากาศ มาสูดบรรยากาศให้เต็มปอดนำกันยามมื้อเช้านะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะต่อสายตรงสายด่วนครับ หาคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ ก็มี FC แฟนคลับทั้งช่องครับ ก็ถามมาหลายเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ ครับ คุณปุ้ยเพิ่นว่างวดนี้วิเคราะห์ให้อย่างดีเนาะครับเนาะ ครับ จังไปฟังไปชมนำกันครับ ว่าแนวทางของคุณปุ้ยบัวใหญ่ชุดบนหลักร้อย แล้วก็ชุดเด่นครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ครับ เพิ่นจะเน้นให้ตัวใดนะครับเนาะ ครับ มาชมวิวมาสูดบรรยากาศนำบ่าวเฒ่าพี่น้อง นี่ครับผม ครับ ข้าวเขียวขจีครับผม หายใจเต็มปอดครับพี่น้อง ครับ สดชื่นนะครับเนาะ ครับ เอา บ่าวเฒ่าบ่หลายครับท่านผู้ชมครับ ไปฟังครับ เซียนพูดน้อยนะครับเนาะ คุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ ไปฟังนำกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีตอนเช้าครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ พาคุณปุ้ยมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับผม
ครับผม
ครับ <laughs> กินกาแฟแล้วปะครับคุณปุ้ย
กินเรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ครับ
ครับ
บรรยากาศทั้งพุ่นเป็นจังไดครับ ฝนยังตกบ่ครับคุณปุ้ยหรือจังได
ฝนเซาตกแล้วครับผม
ครับ ฝนซาแล้วแม่นบ่ครับ
ครับผม
ครับ ทางนี้ก็เริ่มซาแล้วคุณปุ้ยครับ เริ่มห่างแล้วครับผม มาตามต่องวดนี่แหละครับคุณปุ้ย แนวทาง
ครับผม
แนวทางชุดบนเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ งวดที่ผ่านมาหลักร้อยก็ถือว่ามาตัวรองเนาะคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ ครับ ให้เด่น 6 แม่นบ่ครับคุณปุ้ย
แม่นครับผม
เด่น 6 รอง 1 ครับ มาตัวรองเด้อครับท่านผู้ชมครับ ชุดจับสามตัวเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
เข้าสามตัวท้าย สามตัวท้าย 652 เนาะครับเนาะ หมุนสองครั้ง แล้วงวดนี้ได้เลยแม่นบ่ครับคุณปุ้ย
ได้แล้วครับผม ครับ
ครับ <laughs> คุณปุ้ยบัวใหญ่เซียนพูดน้อยเด้อครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ก็มีเอฟซีครับเพิ่นว่าอยากฟังเสียงคุณปุ้ย บ่าวเฒ่าชวนคุณปุ้ยเพิ่นคุยแหน่เพิ่นว่าครับ <laughs> ครับ มั่นใจเนาะครับเนาะ
ครับผม มั่นใจครับ
ครับ คำนวณวิเคราะห์ได้แล้ว
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม คุณปุ้ยคำนวณได้ต่องวดแล้ว จั่งมาฟังมาชมนำกันครับผม ครับ เอาครับคุณปุ้ย
เริ่มเลยครับผม
เอาเลยครับผม เพื่อท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นรอฟังอยู่
ครับ
ครับ
ไอ้งวดนี้หลักร้อยเด่น 8 รอง 7 ครับผม
หลักร้อยครับ เด่น 8 รอง 7 ครับคุณปุ้ย
ครับผม ครับ
ครับ
เด่นบน เด่น 0 รอง 6 ครับผม
เด่นบน เด่น 0 รอง 6
ครับผม
ครับคุณปุ้ย
จับคู่ก็มี 09 ครับผม
ครับ 09 ครับ
01 ครับ
09 01 ครับ
07 ครับผม
07 ครับ
08 ครับผม
08 ครับ
67 ครับผม
67 ครับ
68 ครับผม
68 ครับคุณปุ้ย
ครับ
ครับ เน้นคู่ใดตัวใดครับคุณปุ้ย
เน้น 09 01 07 ครับผม
ครับ เน้น 09 01 07 สามคู่เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ ชุดบนเด้อครับท่านผู้ชมครับ คุณปุ้ยนี่ เด่นบน เด่น 0 เด่น 0 รอง 6 ครับ ก็เน้นให้หลักศูนย์เลยเนาะครับคุณปุ้ย
แม่นครับผม หลักศูนย์นะครับ
ครับ 09 01 07 นี่ตัวเด่น
ครับผม ครับ
ครับ ตัวรองก็คือ 08 67 68
ครับผม
หลัก 6 นี่เป็นตัวรอง ครับ และจับสามตัวเลยคุณปุ้ย
สามตัวก็มี 809 ครับผม
ครับ 809 ครับ
801 ครับผม
809 801
ครับผม 807 ครับผม
ครับ 807 ครับ อันนี้เป็น
808 ครับผม
808
ครับผม ครับ
ครับ 808
8 ครับผม 867 ครับผม
867 ครับ
868 ครับผม
868 ครับ
ครับผม
ครับผม ชุดเด่นก็จะเป็น 809 801 807 เนาะคุณปุ้ยเนาะ
แม่นครับผม ครับ
ครับ สูตรของคุณปุ้ยนี่ ส่วนมากจะเน้นตรงๆ หรือต้องกลับไว้นำคุณปุ้ย
ถ้าเป็นบนนี่ส่วนมากจะออกตรงครับผม ครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นสูตรปักหลักครับ
เป็นสูตรหยังก่อนคุณปุ้ย
ครับ เป็นสูตรที่ออกตรงๆ นะครับผม
เป็นสูตรที่ออกตรงๆ
ครับผม ครับ
ครับ
เป็นสูตรที่ปักหลักที่ออกตรงครับผม
เป็นสูตรที่ปักหลัก ครับ
ครับ หลัก 10 หลักหน่วยครับ
อ๋อ เป็นสูตรที่ปักหลักให้แล้ว หลัก 10 หลักหน่วยแล้วครับ จะเน้นตรงๆ เด้อครับท่านผู้ชมครับ สูตรบนของคุณปุ้ย
ครับผม
บัวใหญ่ครับ และหลักร้อยงวดนี้ คิดว่ามาคือเก่าแม่นบ่คุณปุ้ย
ผมคิดว่ามาครับผม มาครับ
ครับ หลักร้อยให้เด่น 8 รอง 7
ครับผม
ครับคุณปุ้ย
ครับผม ครับ ครับผม เด่น 8 รอง 7
เด่น 8 รอง 7 เนาะครับเนาะ ครับ
ครับผม
ครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ
มาแน่นอนครับผม ครับ งวดนี้ครับ
มาแน่นอนติครับคุณปุ้ย โอ้
ครับผม
ครับ
ศูนย์มา หกน่าจะมาครับผม
อันไหนก่อนครับผม
ถ้าศูนย์มานี่หกก็น่าจะมาครับผมครับ
ตัว
มันเด่นแฮงครับผม สองตัวนะครับ
0 กับ 6 นี่บ่ ตัวเด่นบนนี่บ่คุณปุ้ย
แม่นครับผม
โอ้ ครับ
แต่ว่า 9 นี่ก็มีครับ แต่ว่ามันเป็นตัวกันเฉยๆครับ เลยบ่ได้เอาเข้ามานำครับ
ครับ
ครับ 9
คือว่าเด่นนี่เด่น 0 กับ 6 9 นี่ก็เด่นคือกัน แต่ว่าเด่นหน่อยกว่าแม่นบ่ครับ
แม่นๆ ครับ เป็นเด่นหน่อยกว่า ก็เลยบ่ได้เข้ามา คันเอาเข้ามามันก็หลายตัวครับผม
ครับ
ครับ
ก็เลยตัด 9 ออกไป เหลือให้เด่น 0 เด่น 0 กะเด่น 0 รอง 6
ครับ
ครับคุณปุ้ย
ครับ
ครับ
แต่ว่า 0 นี่เด่นแฮงครับผม
ครับ มัก 0 แฮงติคุณปุ้ย
ครับ มาเข้ากับสูตรพร้อมกันเนี่ย
โอ้ ครับ คุณปุ้ยเด่น 0 นะครับ มัก 0 มัก 0 หลายงวดนี่ครับ
ครับผม
ฝันว่าจังไดก่อครับคุณปุ้ย
ฝันว่าเห็นปลาค่อตายครับผม
โอ้ ฝันเห็น
ตายในน้ำครับ
ปลาค่อตาย
ว่าตายก็เป็น 0 ครับผม
ครับ
ครับผม บ่ 08 กับ 09
บ่ 08 กับ 09
ครับผม
ครับ
ปลาค่อนี่ผมจะตีเป็น 7 เป็น 8 เป็น 9 ประมาณนี้แหละครับ ผมตีครับ
ครับ
ครับผม ถ้าตายก็เป็น 0 ครับผม
ครับ
แล้วมันก็มาเข้าสูตรพร้อมครับ
ครับ ก็เข้าสูตรพอดีเนาะครับ คุณปุ้ยเนาะ ครับ
แม่นๆ ครับ
ทั้งนี้เพิ่นก็เริ่มดำนากันแล้ว <laughs> หลังจากฝนซาครับ เขาเจ้าก็เริ่มลงนาดำนากันแล้วครับ คุณปุ้ย
ครับผม
ครับ
คือแถวบ้านก็เริ่มหว่านนะครับผมครับ
หว่านครับ อันนี้ผู้เพิ่นเพิ่งหว่านก็มีครับ เพราะว่าฝนมันเพิ่งซาครับ ช่วงหนึ่งนี่ฝนตกแทบซุมื้อ เขาเจ้าหว่านบ่ได้ น้ำมันหลายครับ <laughs> เออ ครับ พามาชมลงท่งล่ะครับ คุณปุ้ย <laughs> บรรยากาศครับ โอ้ แต่ว่าฝันนี่ฝันเห็นปลาตายติคุณปุ้ย
แม่นครับผมครับ ไอ้งวดบางหันที่ว่าฝันว่านั่น เขาบอกกันที่ว่า 79 มันไปออก 69 ครับ ผมก็
แม่น ครับ
เจ็ดแต้มเดียว
ครับ โอ้ งวดที่แล้วที่คุณปุ้ยฝันว่ามีคนมาบอก แม่นบ่คุณปุ้ย
แม่นๆ ครับ
โอ้ แม่นครับ ครับ
ก็ไปซื้อขึ้นซื้อลงได้เลยครับผม
ครับคุณปุ้ย ครับ แต่ว่าในชุดบนนี่มักคู่ใดครับคุณปุ้ย
ก็อย่างผมมักก็คือ 09 นี่แหละครับผม ครับ ผมมัก
09
หลายกว่าหมู่แล้ว
โอ้ ครับ คือเน้น 09 เล่นมาครับผม
แม่นครับผมครับ
ครับ 07 นี่ 07 นี่บ่มักบ่คุณปุ้ยหรือจังใด
ก็ถ้าหลักศูนย์ก็มักหมดแหละครับผม
ครับ
09 01 07 08 แต่คันจะให้มัก มักคักๆ ก็ 09 นะครับผม
09 ครับ
ครับผม
เอา ครับ ฝันเห็นปลาตายติคุณปุ้ย
ครับผมครับ
โอ้ ปลาบ่แปดกับเก้าเนาะครับเนาะ ตายก็เป็นศูนย์
แม่นๆ
โอ้ ก็เลยมัก
ครับผม
09 09 หลายกว่าหมู่
แม่นครับ
ครับ
เพราะปลามันตายก็ต้องตีเป็นศูนย์นะครับผม
ครับ
ครับผม
เอาครับ
น้ำก็เป็นหนึ่งนำครับ
อันไหนก็ครับ
น้ำก็เป็นหนึ่ง
น้ำเป็นหนึ่ง
ครับผม น้ำผมตี ครับ น้ำผมตีเป็นหนึ่งนะครับผม
ครับผม
ผมก็เลย มันมาเข้าสูตรหมดแล้วครับผมครับ
ครับ
หลักศูนย์นี่ครับ รูดเลยครับผม ศูนย์ครับ
แล้วรูดเลยแม่นบ่
ครับ
ครับ เอา บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนคุณปุ้ยส่ำนี้แหละครับผม ครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะตามชุดล่างนำเนาะคุณปุ้ยเนาะ ครับ เดี๋ยวรอให้คุณปุ้ย
ครับ
วิเคราะห์ดีๆ กันครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจึงตามแนวทางนำคุณปุ้ย ขอบคุณครับผม
ครับผมครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับ
ครับท่านผู้ชมครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ สายด่วนเนาะครับเนาะ ให้ต่องวดแล้วครับผม ชุดบนอย่างเดียวครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 เด้อครับพี่น้อง ครับ หลักร้อยครับ หลักร้อยคุณปุ้ย ให้เด่น 8 รอง 7 ครับผม เด่น 8 รอง 7 เด้อครับผม เด่นบนครับ เด่นบน เด่น 0 รอง 6 ครับ จับคู่ 09 01 07 เป็นคู่เด่นครับ 08 67 68 เป็นคู่รอง เน้นตรงๆ เด้อครับท่านผู้ชมครับ สามตัวครับ 809 801 807 ครับ เป็นชุดเด่น 808 867 868 เป็นตัวรองครับท่านผู้ชมครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ พามาชมบรรยากาศครับ นี่ครับ เพิ่นก็เริ่มดำนากันแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ สำหรับนาดำครับ นาหว่านข้าวเขียวก็กำลังงามครับพี่น้อง พาท่านผู้ชมครับมาชมวิวครับผม ครับ บรรยากาศชีวิตนะครับเนาะ บ้านเฮา บ้านนอกเฮา การเข้าสู่ฤดูกาลทำนานี่แหละครับผม บรรยากาศเช้าๆ ครับ บรรยากาศดี แดดกำลังอ่อนๆ ครับ เพิ่นก็ลงไฮ่ลงนากันเนาะครับเนาะ บ่าวเฒ่าฝากไว้กับบรรยากาศวิวครับ ท้องทุ่งนาเนาะพี่น้องนะครับเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับท่านผู้ชมครับ เงินไหลนองทองไหลเข้าสู่คนครับ บ่าวเฒ่าฝากไว้กับบรรยากาศเนาะครับเนาะ ครับ พ้อกันในคลิปหน้า คลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ